รายเรียน เธอคือครู สู้ด้วยใจไม่ไหวหวั่น โลกยืนยันระบือในชื่อเสียง จับมือกันเถิดหนอ เดินคลอเคียง ก็พอเพียงวับวาวการก้าวเดิน ก็พอเพียงวับวาวการก้าวเดิน
ค่ะในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้จุดเทียน ปฐมฤกษ์เลยนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้พ่อครูแม่ครูผู้เกษียณอายุราชการ จากนั้นพ่อครูแม่ครูผู้เกษียณอายุราชการ ก็จะส่งต่อให้พ่อครูแม่ครูผู้มีวิริยะอุตสาหะคือผู้ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ค่ะ ช่วยส่งต่อนะคะ
ไฟดับพี่น้อง มันลมแห้งเนาะ
ค่ะพ่อครูแม่ครูที่มีแสงเทียนแล้วช่วยเดินไปส่งต่อ ให้ ครูรุ่นน้อง
ครูคือผู้สร้าง
เอาละครับจุดเทียนแล้วครับ
ผู้ให้ ผู้แก้ไข
จุดเทียนแล้วครับ
และผู้เติมเต็ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางนะคะอย่าเพิ่งมาวางเทียนนะคะ
คือนิยามและความหมายของคำว่าครู ที่ได้สืบสานรักษาและต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นของมวลมนุษยชาติมาอย่างต่อเนื่องยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้หลอมรวมพลังใจอันบริสุทธิ์และแข็งแกร่งของทุกท่าน ส่งผ่านลงในเปลวเทียนที่อยู่ในมือของท่าน
คุณครูขาอย่าเพิ่งเอาเทียนมาวางนะคะ
เพื่อยืนยัน
คุณครูที่จุดเทียนแล้วขอไปแถวด้าน
ตอกย้ำถึงเจตนารมณ์
หน้าก่อนนะคะ
ความมุ่งมั่นและอุดมการณ์ที่เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทแห่งองค์สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระผู้ทรงเป็นปรมาจารย์ของแผ่นดิน และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการรักษาสืบสานต่อยอดอุดมการณ์ของครู ขออัญเชิญพระบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพยดาฟ้าดินเทพาอารักษ์ขอจงอำนวยอวยชัย ให้วิชาชีพครูจงเจริญรุ่งเรืองเป็นที่พึ่งของสังคมประเทศชาติตราบนานเท่านาน จะก้าวไปแม้ไฟจะไหม้โลก จะก้าวไปแม้โชคจะหลีกหนี จะก้าวไปแม้ใครไม่ยินดี จะก้าวไปแม้มีคนนินทา จะก้าวไปเพื่อทางที่สร้างสรรค์ จะก้าวไปไม่หวั่นมวลปัญหา จะก้าวไปเพื่อแพร่พัฒนา จะก้าวไปเพื่อการศึกษาของชาติไทย ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนที่ก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านยืน